โค้ชแต่ละคนไม่ว่าจะเป็นตอนที่พี่โก้ทำหรือว่าอามาโน่เนาะ
มาโน่
ครับรายวัฒน์
รายวัต
รายวัฒน์
พี่โตย มันมีความแตกต่างกัน ในช่วงนั้นมันมีความแตกต่างไหมว่า แตกต่างเรื่องอะไรเรื่องบุคลากรแตกต่างในเรื่องของการเข้ามาทำแต่ละคนเข้ามาเนี่ย เป็นเข้ามาในช่วงที่แบบ
สภาวะไม่เหมือนกัน
สภาวะไม่เหมือนกัน
อืม
อย่างพี่โก้เข้ามาก็ตอนนั้นก็คือยังไม่ยังไม่มีตัวผู้เล่นเลือกเยอะ
ครับใช่
อืม
ใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
พี่โตยเข้ามาก็มาช่วงกลางที่อยู่ในสมรภูมิ
ครับสุวรรณภูมิ
รายวัฒน์ก็เข้ามาตรงกลางสมรภูมิยังไม่มีใครได้ทำตั้งแต่ตอนสร้าง
ครับ ครับ
ตั้งแต่เริ่มต้นจริงๆอ่าใช่
ใช่ไหมถูกไหมฮะ ยังไม่มีใคร ได้ทำทีม
ครับ
ตั้งแต่ตัวเองสร้างมา
ครับ
อืม
นะอิชิก็มาตอน
เหมือนกัน
ครับใช่
<laughs> มาแทนมาโน่
มาใช่
ครับ
ใช่ไหมมาโน่ก็มาแทน
ใช่ครับ ครับ
รายวัฒน์เออแต่แต่ละคนไล่มาไล่มาเนี่ยเห็นไหม
ครับ ครับ
เราอยากเห็นว่า เอ้ยใครเข้ามาทำตั้งแต่ตอนสร้างดิ
อ่
ครับ
แล้วก็ปล่อยให้เขาทำไปดูที่จนแบบเออ
า ให้เวลานิดนึงให้เวลานิดนึงอืม
ให้เวลาให้เห็น ให้เห็น
ครับ
นะฉะนั้นฉะนั้นพี่ก็มองดูว่าเออเราจะทำยังไงให้ให้ให้แต่ละคนที่มาทำตอนนี้อิชิทำเนี่ย พี่ก็มองว่าใจพี่พี่ก็บอกตลอดนะบางครั้งก็มีว่าอยากให้ทำเขาทำเป็นสี่ปีแปดปีนะ
ครับ ครับ
อ่
ครับ
พี่อยากให้อิชิอิเนี่ยไม่ใช่แค่แค่ทำนะชุดใหญ่นะ
า
อืม
พี่อยากให้อิชิอิวางโครงสร้างเหมือนเป็นประธานเทคนิคอะ
อ่า
อ๋อครับ
คือดูแลทุกรุ่นของเรานะสิบสอง สิบสี่ สิบหก สิบแปดอะไรไปเนี่ย
แต่
ครับ
เพราะอะไรเพราะว่าถ้าเราจะเอาแบบ Japan Way
ครับ
แต่พี่มองว่าวันนี้
อืม
Japan Way ก็คือ Japan Way
ครับ
แต่ให้ใครก็ได้ที่เป็นประธานเทคนิคเนี่ยมาทำเป็น Thailand Way
อ่า
ครับ
แต่ Made in Thailand
เอ็นอินไทยแลนด์
ครับ
เวลาเราไปพูดเราก็บอกว่าเอ้ยสไตล์ไทยนี่แหละเราจะไปก๊อปปี้เยอรมันก๊อปปี้สเปนก๊อปปี้ญี่ปุ่น
ไทยแลนด์ ก็ไม่ได้
มันคนละเรื่องมัน
คนละ
ครับ
คนละแบบ
คนละบริบทกัน
ครับ
ใช่ไหมแต่
ใช่
ใช่ครับ
เราต้องทำยังไงให้ประธานเทคนิคมาทำเป็น Made in
ครับ
อิน
Thailand ใน
อืม
ไทยแลนด์เวย์
สไตล์ของ Thailand Way ของเรา
ครับ
ใช่ครับโอ้โห
อ่าใช่ไหม วันนี้เราอยากให้เด็กไทยมีอาชีพไหมครับมีรายได้ไหมหรือเราอยากให้นักเตะไปเดินสาย
ครับ
อืม
อ่ะวันนี้วันนี้นักเตะเรานักเตะไทยเราเนี่ยไม่ได้
ไปเดินสายเยอะเลย
ไปเดินสายเยอะแล้วก็คือมันเรื่องของรายได้ด้วยเพราะอะไรถ้าอยู่สโมสร
ใช่ ใช่ครับ
ครับ
อ่ะ ลำพัง เงินเดือนไม่พอหรือ
ครับ
อะไรก็แล้วแต่ฉะนั้นเราจะทำยังไงให้ให้พัฒนาวงการไปด้วยกันฉะนั้นอันนี้เป็นส่วนของฝ่ายบริหารนะแต่สำหรับพี่ก็คือถ้าเรา
ครับ ครับ
control ได้ control
ครับ
แต่ถ้าผู้บริหารคิดว่ามันดีอยู่แล้วก็ไม่รู้แต่พี่มองว่าวันนี้พี่ต้องการให้เด็กไทยมาเล่นฟุตบอลเยอะๆแล้วเอาเอาเอาอาชีพฟุตบอลเป็นสร้างรายได้อย่างพี่โก้นะเอาอาชีพฟุตบอลสร้างรายได้ตั้งแต่
ครับ ครับ
เล่นจนเป็นโค้ช
อ่า
ครับ
ถามว่าได้ไปบอลโลกยังไม่ได้ไปนะ